สวัสดีค่ะพ่อๆ แม่ FC ของคุณครูแมวเหมียว ทักทายยามมื้อเช้านะคะ ก่อนไปทำงาน ก่อนไปโรงเรียนนะคะ มีเรื่องราวดีๆ มาเว้าสู่กันฟังนะคะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ อากาศสดชื่นเย็นสบาย <laughs> ฝนตกนะคะ ฝนตกก็บ่ได้แฮงดอก ฝนบ่ได้แฮง แต่ว่าลมนั่นแรงนะคะ มาบอกให้พ่อๆ แม่ฟังว่ามื้อวานนี่ไปเบิ่งคลิปคลิปหนึ่งของน้องมานะนะคะ กับอาแคทเพิ่นถ่ายกันเนาะ เพิ่นได้หยังก็ขนมจีนบ่ อู้ นะคะ หลายหลาย มีแม่ FC นะคะ แม่ดาวบ่หรือผู้ใดนะคะ ที่เพิ่นพากันเฮ็ดเป็นชุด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  <laughs> น้องว่าเป็นพูดๆ <laughs> เป็นชุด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 ไป เฮียงกันไว้หลาย เอาไปฝากคอนวอยว่าซั่น พ่อๆ นักดนตรีว่าซั่นเนาะ ก็เป็นสิ่งดีงามเลยเนาะค่ะ คือความรู้สึกบ่ว่าไผก็คือเฮาไปวัดไปวาหรือไปสถานที่สักใดสักที่หนึ่ง แล้วมีโรงทานนี่ มันจะเป็นความรู้สึกที่เฮารู้สึกดีดีเด้ คือบ่แม่นว่าอยากได้ของฟรีเด้ มันมีความรู้สึกว่าเฮาดีใจ เฮาภูมิใจกับคนที่เพิ่นเฮ็ดให้เตรียมให้เฮาน่ะ เพิ่นมีหยังก็มีใจในการแบ่งปัน มันเป็นความรู้สึกทางใจที่ว่าเฮาอยากเจอคนในโลกเนี่ยที่มีการแบ่งปันให้เฮาแบบนี้ พอมีกินมีใช้ แล้วก็คล้ายๆ ว่ามีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มันก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเฮาภูมิใจที่เฮาอยากได้นะคะ บางทีมีโรงทานเฮาก็ไปเอา เอาเล็กๆ น้อยๆ พอได้กิน พอได้ชิม เพื่อความรู้สึกที่เฮาดี เหมือนคุณครูนี่มักไปเฮ็ดโรงทาน บางทีบ่ได้ไปเองก็สมทบเงิน สมทบปัจจัยไปกับหมู่นะคะ ให้เพิ่นไปเฮ็ดไปแจกไปจ่าย ก็ส่งภาพมาให้เฮา เฮาก็แค่ความรู้สึกนี่เฮาก็คืออิ่มเอมใจ ที่เคยไปเองแบบไปคักๆ ไปกับลูกสาว ครั้งหนึ่งอะ ตอนนั้นไปโรงพยาบาลเนาะ เฮาก็เห็น เฮาบอก ขอสองชุดได้ไหม จะไปฝากอันคนเฝ้าไข้อยู่หั่น ขอสามชุดได้บ่ มีลูกมานำ เฮาก็บอกเอาเลยค่ะ เอาตามสบาย อยากไปฝากผู้ใดก็เอาไป เพราะว่าเฮาตั้งใจที่จะมาทานแล้ว และครั้งล่าสุดที่ไปกับครูมุกวรพงษ์อยู่โรงพยาบาลคือกัน ไปวันหยุด แล้วก็มีรวบรวม มีพ่อๆ แม่หลายๆ คนที่มาร่วมปัจจัยนำกันกับเฮา เฮาไปเฮ็ดโรงทานนี่ เพิ่นก็มาร่วมมาก็เห็นเงิน อู้ ได้เงินเป็นหมื่นนะคะ ก็เอาไปให้เขาเจ้าอยู่ในโรงพยาบาล ก็มีความรู้สึกว่า ป๊าด ดีงาม ดีงามนะคะ ก็เห็นภาพที่น้องมานะ พ่อแม่ FC จัดเตรียมไว้ให้เพิ่น ให้เพิ่นเอาไปให้เพิ่นผู้นี้ มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีสำหรับเฮาว่า พ่อแม่นี่คือเทคแคร์น้อง ให้น้องรู้จักแบ่งปัน ให้น้องรู้จักเอาไปให้นี่เพื่อหยัง ทุกคนก็เฮ็ดเพื่อที่จะหนุนให้มานะเป็นที่ฮักที่แพงของทุกคน บ่ว่าจะเป็นในวง บ่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ หรือใดไสก็ตามว่าไผอยู่ใกล้ชิดมานะ จะเฮ็ดให้มานะเป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นที่ ฮักเป็นที่แพงนะคะ บักหล้าก็คือกัน บัดหาใหญ่ขึ้นมากว่านี้ เฮามีเวลาว่าง เฮ็ดกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้ ไปทางโรงเรียนแหน่ ไปวัดวาแหน่ ไปให้คนทุกข์คนยากคนลำบากแหน่ ทุนการศึกษาพวกนี้ เฮาสามารถเฮ็ดได้นะคะ นี่ก็คือพ่อๆ แม่ๆ เพิ่นเริ่มต้นเฮ็ดให้เฮาฮู้แล้วคิดแล้วว่าเฮ็ดแบบใดได้ เฮ็ดจั่งใดแหน่นะคะ นี่ก็คือสิ่งดีงาม ครูก็เชื่อว่ามานะมีเวลามื้อใด มานะก็จะเฮ็ดในทุนของมานะเอง ในส่วนนี้นะคะ ก็ถือว่าการเริ่มต้นของพ่อแม่ การเริ่มต้นของคุณครูนะคะ การเริ่มต้นของ FC หลายๆ คนหลายๆ ท่านก็สามารถที่จะผลักดันและก็สร้างทัศนคติที่ดีมาให้กับเพิ่น แม่นบ่ล่ะ ในอนาคตเพิ่นก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เฮาเห็นหลายๆ อย่างที่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นให้เพิ่น เพิ่นก็กำลังเริ่มเฮ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดีงามก็ต้องเอามาเว้าถึง มาเอ่ยมากล่าว อาแคทก็ไปดูแลน้องแล้วก็ให้เดินทางขับรถด้วยความปลอดภัยนะคะ เทคแคร์ดูแลเจ้าของให้ดีนะคะ มีโอกาสก็ได้เจอกันนะคะ ทางสกลนครหรือไปที่บ้านที่ช่องของเฮาเนาะค่ะเนาะ ดีใจที่ได้มีโอกาสเว้าถึงเพิ่น ดีใจที่มีโอกาสได้ดูแลเพิ่นมาเนาะค่ะ สักมื้อหนึ่งได้เจอกันก็ตามไปหอมแก้มคือเก่านะคะ ฮักๆ แพงคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณจากใจที่ทุกคนร่วมเดินทางมา ผ่านพ้นอุปสรรคนานา เมื่อเจอปัญหาไม่ทิ้งขว้างกัน หลายปีพ้นผ่าน ยังเป็นลูกหลานฮักแฮงแยงกัน กี่ปีกี่ฤดูกาล ก็ยังคงมั่นบ่มีวันเปลี่ยนไป FC พ่อแม่ที่คอยเทคแคร์ดูแลกันมา หลายคนบ่เคยพ้อหน้า ได้แต่ทักมาในโลกออนไลน์ บุญวาสนาร่วมกันมาแต่ปางใด ฮักโดยบ่มีเงื่อนไข ขอบคุณมากมายลูกชายคนนี้ ฝันเป็นจริงได้ ดังใจที่ปรารถนา ทุกสิ่งที่ผมได้มา ล้วนความเมตตาปราณี พ่อหัวหน้าวง เปิดทางปูทางอย่างดี แรงใจครอบครัวที่มี รวมทั้ง FC ช่วยหนุนช่วยเสริม จะขอตั้งมั่น สร้างสรรค์ผลงานให้ดี รักษาโอกาสที่มี ไม่หลงลืมตัวเหิม วันหน้าวันไหน ขออยู่ในใจเหมือนเดิม เหมือนวันที่ได้แรกเริ่ม จับมือกันเดินก้าวไปพร้อมกัน ฝันเป็นจริงได้ ดังใจที่ปรารถนา ทุกสิ่งที่ผมได้มา ล้วนความเมตตาปราณี พ่อหัวหน้าวง เปิดทางปูทางอย่างดี แรงใจครอบครัวที่มี รวมทั้ง FC ช่วยหนุนช่วยเสริม จะขอตั้งมั่น สร้างสรรค์ผลงานให้ดี รักษาโอกาสที่มี ไม่หลงลืมตัวเหิม วันหน้าวันไหน ขออยู่ในใจเหมือนเดิม เหมือนวันที่ได้แรกเริ่ม จับมือกันเดินก้าวไปพร้อมกัน